แต่เดิมนั้นเราเคยห้ามออกนอกเคหสถานในเวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่วันนี้ก็ปรับให้เท่ากับศบคคือห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสามเริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป เรื่องของ คำสั่ง จังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีการปรับคำสั่งให้คลี่คลายตามคำสั่งของศบคนะครับยืนยันว่ายังปฏิบัติตามคำสั่งของศบคไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน แต่เดิมนั้นเราเคยห้ามออกนอกเคหสถานในเวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่วันนี้ก็ปรับให้เท่ากับศบคคือห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสามเริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับคือวันมะรืนนี้นะครับพรุ่งนี้ก็คงทำตัวคำสั่งที่ชัดเจนมาอีกทีหนึ่งก็คอยติดตามดูครับการปฏิบัติก็จะเริ่มมะรืนนี้นะครับยังเน้นย้ำนะครับยังไม่ใช่คืนนี้หรือพรุ่งนี้ขอเป็นมะรืนนี้จะเริ่มผ่อนคลายเป็นเวลาห้าทุ่มถึงตีสามพอผ่อนคลายเวลาห้าทุ่มถึงตีสามเรื่องของการปิดร้านก็จะผ่อนคลายจากสามทุ่มเป็นสี่ทุ่มนะครับร้านค้าต่างๆก็ปิดไปถึงสี่ทุ่มได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อพิเศษคือเพื่อให้สอดคล้องกับการเปิดเมืองต่างๆเนี่ย เราผ่อนคลายตามที่ศบคกำหนดให้พื้นที่สีแดงเข้มผ่อนคลายได้คือโรงแรม community mall สถานที่จัดอบรมต่างๆจัดนิทรรศการต่างๆเนี่ยสามารถจัดคนได้ไม่เกินห้าร้อยคนแต่ต้องมีมาตรการเข้มขึ้นมา สถานที่ที่เป็นสถานที่ สำหรับอบรมจัดกิจกรรมต่างๆก็ดีสามารถดำเนินการได้ตามมาตรการที่เราผ่อนคลายตามศบคครับ
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด